ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสะหอยละคน ฮะ มันจะติดเหลืองหรือติดแดงยายก็ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวยายไปก่อนค่ะ ยาจิ๋วมากกับไผ่
โอมากับเขาแม่อียุ โอมากับเขาแม่อียุกับเขาแม่อีหน่อย
เขากลับหรือยัง เขากลับหรือยัง
พี่นา เออ
ไปรอรอเขาก็เข้าบ้านเขา จะไปรอทำไมค่อยจะหาเลือกกระโปรงเซ็กซี่อยู่
เออห้าเก้าเสื้อน่ะสวยอ่ะเสื้อยืด
ไหน
ชอบเสื้อยืดนะย่า
อุ้ย เสื้อยืดอะไร เจ้าเจ้าอยากเสื้อยืดแต่ก็อยากสายเดี่ยว ไปหาสายเดี่ยวกันเด้อ อีนายอันนั้นอยู่ใส่วะ อืม
เสื้อบ่มาสวัสดีค่ะก่อน ค่ะ จ้า ทองอีอุ้มลูกทองอีอุ้ม
งาม สู้พะโล
เสื้อผ้าบ่แพงเสื้อผ้า
โอ้ยอันนี้สุดยอดเลยวะ
เลือกเอาเลยค่ะ แม่มีเฮอเสื้อสูทนั้นน่ะ
สิบบาท
กูใส่ได้ไหมดึงดิ
ถ้าย่า
ดึงดิ
ถ้าย่าใส่ไม่ได้ให้หนูนะ
ไม่ดึงดิ ไม่ใช่ดึงข้างๆออก เออใส่ได้ไหม
ได้ค่ะ
น่าจะได้เนาะ
ค่ะเพราะว่ามันมันจะมารัดขี้พุงคุณแม่
ไป
ไป
ไม่เป็นไร ใส่ไม่ได้ก็ให้หลานสาว โอ้โหแค่สิบบาทซื้อเบียร์ยังมากกว่านั้น กูละงึดหลาย มีอะไรมั่ง สายดงสายเดี่ยวมีไหม สายดงสายเดี่ยวบ่มีบ่
ก็มาขี้เหล้าเนาะอายุเนาะ
เดี๋ยวหาหาเงินสิบก่อนเด้อ ให้อายุจ่ายไปดิสิบบาทมีไหม เดี๋ยวจะเอาคืนนะ ข้อยก็อยากได้หลายตัวอยู่ดอกมันบ่มีแม่
ไม่รู้
ก็นั่นแหละ อย่าบอกนะว่าบ่มีสิบบาทก็ได้ กูละงุดหลายได้บัด ขี้ข้านจกมีเยอะแยะเหรียญสิบคอยนะเป็นกระตัก เอออันนี้ให้อายุดีกว่าให้ผัวเตะ เอามามามา เอามาแล้วบอกกระโปรงแหละ ชี้ได้วะเจ้าของมันน่ะ เดี๋ยวสิตบกกหูเจ้าของเด้อมื้อนี้เด้อ นักเลงแท้วะ เอาเอาค่าเสื้อสิบบาท
มามา
ไปกกอกอยู่บ่ได้ล่ะ
ไปอยู่
กกตูมนะ
จ้าไป กกตูมน่ะไป
ไปมื้อไหนวันพุธเมื่อกี้นี้จะไปอยู่บ่
วันพุธ วันพุธเมื่อกี้นี่น่ะหนูเข้าอบรมจังหวัด
นั่นค่อยว่าแล
หนูก็เลยไม่ได้ไป้
วโอ้
หนูก็เลยไม่ได้ไป
นี่ไปนี่ยุ้ยไปนี่
โอ้ยได้กันพอแดดสอง
โอ้ยกูเมื่อยเด้ ไอไอหมูอันหมูที่ที่ยายบอกนะ เขาซับแล้วยุ้ย
ก็คือปลาเนี่ยเราคนละตัวซองถุง
เออโอเค หาเงินไม่ได้พอพัน มาซื้อนี่โอ้โหสุดยอด ไปนู้น
บ่นั่งให้นั่งจ้า ข้าไม่สู้
อยู่ตามไป ปลาทู
น้ำพริกเขียว
พริกแดงไม่มีหรอ
แล้ววันนี้ขายดี
เอาถั่วให้เฮาหน่อยเฮ้ย เบิ่งดิ เอาถั่วให้แน่สองกำ ยาย
จ้า
เอ่ออันนี้เท่าไหร่
สี่สิบ
ยาดาของค่อยเด้อยาดาของค่อยละได้
จ้า
ยาดาของค่อยเอาอย่างละยี่สิบนะยาย
เอากี่ถุง
สอง อันนี้บ่
จ้า สิบบาทตัวนี้ยี่สิบ
เออเอาอย่างละยี่สิบเลยยาย
เอาสามถุงห้าสิบให้
ฮะ
เอาสามถุงห้าสิบอันนั้นห้าสิบ
ไม่ไม่ค่อยต้องเอาปลาแดกเหม็นผสมแบบนี้
จ้านี่เด้นี่ประเด็น
โอเคสามถุงเท่าไหร่
ห้าสิบบาทค่ะ
โอเคนี่ป้าดานะ
พิเศษ พิเศษค่ะ
ป้าดาที่เคยไป ซื้อที่ที่บ้านแกแล้วแกก็ไม่ได้ดับไฟอ่ะ ป้าดาคนนี้ละค่ะอย่าลืมถ้ามาเต่างอยแล้วมาอุดหนุนป้าดาเด้อป้าดาไม่มีผัวค่ะ
จ้า ค่ะติดต่อให้นะ
เว้ยรุ่นนี้ก็ยังสิเอาอยู่ฉันบอก
เอาแท้
เดี๋ยวคอยสิซุ่มนาเล่าเด้อ รุ่นนี้สิเอาแท้ว่าสั้น
เอาแท้จะมีชีวิตอยู่ ลิ้นซื่อ
โอ้ยเป็นตะเปิดเด้
เอา ลดให้อันนั้นห้าสิบ
รุดให้เด้อ ค่อยเป็นค่อยเป็นลูกค้าขาประจำเจ้าเด้
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมเอามาดู เอาแล้วบอก มักพริกคือเขียวแท้วะเพื่อน
มีแต่สีเขียวค่ะ
อืม สองสองอันบอก เดี๋ยวคอยจ่ายเงินเล่ากันเด้อ
นี่ ไล่ไปทุกที่ได้สนะผู้บ่าวมากเลย
ผู้บ่าวมา
สนะผู้บ่าวมากไหมฮะ ผู้บ่าวเห็นในซองลาวผัดมาก
โอ้ โอ้ยกูละนาย
เข้าไปส้มในซ่อง
โอ้ยผู้บ่าวมาก็ดีแล้ว
เนาะ
เล่าสิบ่เล่า
คนขายปลาแดกเด้
กูนายมูกูเด้ เอ้ย
ค่ะขอบคุณ
แม่อยู่บ่วะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเราใจผิดก็ทวงนะคะ ของป้าดาเท่าไหร่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เดี๋ยวค่อยหาเหรียญก็เด้อยาย
เอานัวบ่
อืม
ก็คือเก้าคนแล้วล่ะ
คือ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจนะ ติดต่อเบอร์ยายจำลองป้าดาเขาจะขายปลาแดกแล้วเขาก็จะรับผัวใหม่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเท่าไหร่นี่ สี่สิบ เออเอาเอาเอาสี่สิบดีกว่า
ค่อยหยอกป้าดาเด้อถ้ามาเตางอยแล้วถ้าไม่ได้หยอกป้าดาสงสัยค่อยสิ อะไรก็ไม่ออกค่ะ อืม โอ้ยังไม่ได้มาค่ะ ได้มาเดี๋ยวมาให้อยู่ดอก โอเค stop แลนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ กดติดตามคุณยายด้วยค่ะ ตลาดเตางอยต้องกดติดตามคุณยายนะคะ ถ้าไม่กดติดตามค่อยจะมาพังร้าน โดยเฉพาะปลาดาขายปลาแดกเหม็นนี่แหละ